เวอร์ชันนี้น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นมีดจากยี่ห้อหรือว่าแบรนด์นะครับ KRM Performance นะครับ มีดเล่มนี้ผมยืมมารีวิวจากเจ้าของท่านหนึ่งใจดีที่ให้ยืมนะครับผม นี่คือมีดขุนดง custom นะครับ ขุนดงก็เป็นนามเรียกขานของท่านเรวัตกลิ่นเกษรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันนี้ตอนรีวิวเนี้ยหลายๆคนหลายๆท่านน่าจะรู้จักท่านเรวัตดีนะครับผม โอเค ก็มาพูดถึงตัวดีไซน์มีดกันเลยนะครับผม ตัวซองมีดก็จะเป็น Kydex สีดำนะครับในตัวนี้เนาะ ด้านหลังจะมีห่วงร้อยเข็มขัดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมี rivet นะครับ เจาะไว้เพื่อยึดให้ซองมันแข็งแรงขึ้น โดยซองที่เลือกใช้นะครับ เขาออกแบบมาเป็นทรงทาโก้ คือใช้ Kydex ชิ้นเดียวกันห่อหุ้มอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยึดไว้แค่ด้านตรงนี้นะครับ ซองก็จะมีความแน่นหนา กระชับแข็งแรงไม่ค่อยมีการโยกสั่นเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเดี๋ยวลองวัด ชั่งน้ำหนักวัดขนาดของมีดดู น้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อชั่งพร้อมซองเลยนะ 305 นะครับ แล้วก็ตัวมีดอยู่ในซองนะครับ จะเอาออกก็คือจับอย่างนี้แล้วดันแรมออกก่อน แล้วก็ดึงออกนะครับ ตัวมีดอย่างเดียวนะครับ 226 กรัม ซองอย่างเดียวอยู่ที่ 80 กรัมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าขุนดงเนี่ยเป็นมีดที่ ขายดีที่สุดก็ว่าได้นะ ดังที่สุด นิยมที่สุดนะครับ เสียงตอบรับดีสุด จองกันเยอะ ขายหมดเร็วสุดเลยนะครับ แล้วก็ขุนดงเองออกมาหลาย generation แล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นขุนดง generation แรกๆ แต่มีการ custom นะครับ เท่าที่สังเกตดูน่าจะเป็นส่วนของปลายใบที่มีความแหลมกว่ารุ่นปกติ ผมมีขุนดงรุ่นแรกด้วยนะ เดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูว่าหน้าตาขุนดงรุ่นแรกกับรุ่นที่เป็น custom เนี้ยเขาจะมีความต่างกันยังไง และปัจจุบันเองขุนดงหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะครับ ขุนดงเป็นมีดที่ออกแบบมาเป็นมีดยังชีพกึ่งกึ่งอาวุธนะครับ ก็คือใช้เป็นมีดสำหรับต่อสู้ได้ ใช้เป็นมีดสำหรับใช้งานยังชีพได้ด้วยนะครับ จะเป็น survival กึ่งกึ่ง combat knife นะครับ ซึ่ง ออกมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวขุนดงเองเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัสดุรวมถึงดีไซน์อยู่เรื่อยๆ ตัวนี้เป็นขุนดง based on น่าจะเป็น first gen นะครับ ส่วนของใบของขุนดงจะมีความโดดเด่นก็ตรงที่ปลายของใบเนี่ยจะเป็นทรง Tanto แต่ตัวนี้จะเป็น Tanto ที่มีการ modify ให้ต่างจากขุนดงรุ่นปกติใน gen แรกด้วย ก็คือปลายจะมีองศาที่แหลมแล้วก็เอียงมากกว่าปกตินะครับเรียวกว่าปกติ สันของใบจะมีความหนามากเลย ซึ่งถ้าผมลองวัดขนาดให้ดูนะครับ วัดขนาด overall ก่อนแล้วกันนะ หัวท้ายนะครับอยู่ที่ประมาณ 9.25 นิ้วโดยประมาณนะครับ หรือ 23.4 เซนติเมตร ใบมีดนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4.3 4.4 นิ้วนะครับ 4.4 นิ้วหรือ 11 เซนติเมตรและตัวด้ามนะครับมีความยาวอยู่ที่ 4.7 นิ้วหรือ 12 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ที่เล็กกว่ารุ่นปัจจุบันเพราะปัจจุบันเนี่ยใบยาว 5 นิ้วนะครับ 4.99 5 นิ้วแต่ตัวนี้ 4 นิ้วกว่า ไม่ถึง 5 นิ้วนะครับก็เล็กกว่า สันของใบมีความหนาเท่าไหร่ต้องบอกว่าหนาอยู่นะครับเท่าที่ดูเนี่ย สันใบหนา 5.6 มม.เลยนะถือว่าหนามากนะ 5.5 5.6 มม.ก็หนากว่ารุ่นปัจจุบันหรือว่ารุ่นก่อนๆหลังๆเยอะนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย KRM เขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าทำมีดบางแล้วมันจะแข็งแรงระดับไหนนะเขาก็เลยทำหนาไว้ก่อนเพื่อความแข็งแรงแต่ปัจจุบันเนี่ยนอกจากเทคโนโลยีการผลิตที่ดีขึ้นทักษะการผลิตที่เก่งขึ้นนะครับรวมถึงเครื่องจักรแล้วก็ความรู้ตกผลึกแล้วนะครับก็สามารถทำมีดได้บางลงแต่ยังคงความแข็งแรงได้ไม่น้อยไปกว่ามีดรุ่นก่อนๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเราก็ได้อุปกรณ์ที่แข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาด้วยนะครับผม สันของมีดบริเวณด้านบนเราจะเห็นว่ามีแรมนะครับหรือว่าเป็นเนินที่สามารถจะวางพักนิ้วแบบนี้นะครับซึ่งแรมนี้ก็จะช่วยเบรกไม่ให้นิ้วถลำไปด้านหน้าและ control สันได้สะดวกขึ้น สันมีดส่วนกลางตรงนี้นะครับจะมีความกว้างแล้วก็ปลายตรงนี้จะมีการปาดลบความหนาลงทำให้ปลายมีความเรียวแหลมนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้เป็น false edge ก็คือเป็นคมหลอกนะไม่คมจริงนะครับสามารถใช้ขูดเล็บได้ประมาณนึงแต่ไม่ได้คมขนาดตัดอะไรได้ใช้ตอกทุบนะครับกระดูกสัตว์อย่างเช่นกระดูกไก่อย่างนี้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นการกระดกตวัดนะครับเป็นอาวุธกลับก็ได้รวมถึงบางคนชอบก็ไปลับให้คมได้ใช้จุดแท่งไฟได้ด้วยนะครับซึ่งเหมาะกับการใช้งานเป็นมีดยังชีพมากๆเลย ส่วนการลับคมเจียใบนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นลักษณะคือเป็น hollow grind นะครับครึ่งหนึ่งนะครับเป็น high hollow grind ที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับเป็นคมเว้าซึ่ง hollow grind เองเขาก็จะเด่นเรื่องของการตัดสไลด์ผ่านที่ดีนะครับรวมถึงคมที่เฉียบส่วนตัวคมเองเนี่ยมีดเล่มนี้ไม่เคยใช้งานเลยนะครับใหม่มากนะครับแทบไม่มีรอยขูดขีดอะไรที่คมเลยนะคมเนียนมากนะครับแล้วปลายตรงนี้ก็จะเป็นอีกองศาหนึ่งซึ่งปลายก็จะเป็นการ custom ให้มีความเรียวแล้วก็แหลมขึ้นเหมาะกับการแทงทะลวงได้ทรงของใบเป็นทรง Tanto แบบ modify นะอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปแล้วก็ผิวของข้างใบเนี่ยเป็น stone wash แบบหนักหน่วงทำให้ลดแสงสะท้อนนะครับต่างกับตรงที่มันไม่ได้ทำ stone wash ก็จะเงากว่านะครับลดแสงสะท้อนเก็บกักสารหล่อลื่นได้ดีแล้วก็ต้านสนิมได้ดีขึ้นด้วยส่วนด้านหน้าตรงนี้จะมีรูสำหรับร้อยเชือกนะครับในการทำเป็น อาจจะพันกับแท่งไม้แท่งเหล็กนะครับเพื่อเป็น spear เป็นหอกเป็นอาวุธที่ยืดหรือว่าจะมัดเป็นกาดนะครับใช้เชือกใช้สายไฟมัดก็ได้ด้วยโดยบริเวณกาดตรงนี้จะมีชื่อนะครับรุ่นขุนดงอยู่เห็นไหมครับ จุดจุดขุนดงจุดๆนะครับด้านนี้เป็น KRM Performance Logo นะครับ KRM Performance รุ่นใหม่แล้วตรงนี้ก็จะปาดความหนาลงเพื่อให้สอดเข้าสอดเข้าออกในซองได้ง่ายขึ้นส่วนด้ามตัวนี้เป็น full tang นะครับก็คือแกนโลหะตั้งแต่ใบจนถึงส้นข้างในเป็นชิ้นเดียวกันและมีดผลิตด้วย K110 จาก Bohler ออสเตรียนะครับบริษัท Voestalpine ก็คือเป็นบริษัทแม่มีบริษัทลูกก็คือ Bohler นะครับออสเตรีย แล้วก็ Udenom ของสวีเดนนะครับเป็นเครือเดียวกันนะครับ Udenom ก็จะใช้เป็น ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน Bohler เขาจะใช้เป็นรหัสเลขนะครับ ก็จะต่างๆกันไป ซึ่ง K110 เนี่ยเขาเป็น Cowork Alloy Steel นะครับ ก็คือ เป็นโลหะอลลอยที่มีโครเมียมสูงนะครับ แต่ไม่ใช่สเตนเลสนะ สูงแบบ 12%กว่าอะไรแบบนี้ยังไม่เกิน 14% นะครับ แล้วก็เด่นเรื่องการรักษาความคมที่ดีนะครับ ทนการเสียดสีสูง มีความแข็งรักษาคมดีมากนะครับ แต่ก็ลับไม่ยากเกินแล้วก็ไม่ง่ายเกินนะครับ เสียคมไม่ง่าย ไม่ทนสนิมเท่ากับสเตนเลสแต่ก็ทนสนิมพอประมาณนะครับ KRM เขาก็จะมีวิธีทำ heat treatment ทำให้ชั้นโครเมียมคาร์ไบรด์เนี่ยกระจายแทรกอยู่ทั่วผิวของโลหะทำให้โอกาสที่จะเกิดสนิมเป็นไปได้ยากแล้วก็ช้ากว่าเดิมนะครับ ก็ผมใช้งาน K110 ของ KRM Performance อยู่ก็พบว่ามันขึ้นสนิมช้าแล้วก็น้อยกว่า D2 ที่เราคุ้นเคยเยอะๆเลย ส่วนของด้ามเนี่ยจะมีการใช้วัสดุสังเคราะห์นะครับในเล่มนี้นะ แต่จริงๆ ขุนดงเขาจะมีใช้วัสดุเป็นไม้ก็มีเป็น G10 G11 รวมถึงในเล่มนี้ก็คือ Micarta นะครับ เป็นสี Dark Brown Micarta เป็น canvas นะครับผ้าใบ โดยการใช้แผ่นผ้ากับเรซินอัดเข้าไปให้แน่นนะเป็นชิ้นแล้วก็ประกบเข้าไปจากนั้นก็นำมาขัดนะครับ การยึดก็จะเป็นหมุดทองเหลืองหรือว่าบรอนซ์หรือว่าทองแดงนะ copper brass พวกนี้ยึดไว้พร้อมกับท่อสเตนเลสแล้วก็เป็นหมุดสเตนเลสหัวท้าย 3 จุดนะครับ liner สีแดงด้านในนี้เป็นส่วนที่ทำให้ตัว Micarta กับตัวด้ามโลหะ ประกบกันสนิทมากขึ้น ด้านหน้ามี finger guard ตรงนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็จะเป็นท้ายมนๆ ซึ่งในรุ่นแรกๆออกแบบมาเพื่อใช้เป็นสากทุบบดอะไรแบบนี้นะครับ รู lanyard ก็กันหล่นกันหาย แล้วตัวด้ามเองจะมีความแบนนะครับ แบนแต่ว่ามันจะมีความโค้งนิดหน่อย เพียงแต่ด้านบนตรงนี้นะครับยังมีความเหลี่ยมอยู่เขายังไม่ได้ลบมนมากนะครับ จับแล้วก็รู้สึกว่ามีดมันจะมีความแบนแล้วก็บางอยู่ในมือนะเวลา control สามารถจะพลิกข้อมือได้สะดวก รวมถึงการจับ reverse ก็ทำได้สะดวกถนัดดีนะครับ แต่จะมีความเหลี่ยมๆอยู่นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการขัดให้มันมนมากเท่ากับปัจจุบันนะครับ แต่ก็เป็นมีดที่สามารถ control ข้อมือได้สะดวกนะครับ รวมถึงการออกแรงกดนะครับที่สันมีดถ้าจำเป็นต้องออกแรงแบบนั้นนะครับ นี่ก็เป็นขุนดงรุ่น custom นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับขุนดงรุ่นแรก ๆ ที่ผมพูดตะกี้นะว่ามันคล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่าขุนดง standard เนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น gen เดียวกันเลยนะ แต่ต่างกันตรงที่ขุนดงปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าปลายเขาจะมี ความมนกว่านะครับ ส่วนรุ่น custom ในเล่มนี้ที่ผมรีวิวไปเนี่ย ปลายใบเขาจะแหลมกว่าเยอะนะครับ ทั้งที่ความยาวใบพอๆกันเลยนะ นี่ลองเทียบให้ดูนะครับ ในรุ่น custom เนี่ยใบเขาจะสั้นกว่า เพราะว่าเหมือนเขา ปรับองศาใบให้แหลมขึ้นนะครับ ปลายเขาก็เลยจะหายไปส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ ลักษณะของความหนาเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับ อาจจะตัว custom จะหนากว่าหน่อยนึงเพื่อความแข็งแรง แต่ตัวปกติก็จะบางกว่านิดนึงนะครับ ความกว้างใบก็เหมือนรุ่นธรรมดาจะกว้างกว่าด้วยนะครับ แต่ความยาวด้ามอะไรคล้ายๆกัน ก็ยังจะสังเกตได้อีกว่าลักษณะของส้นด้ามเนี่ยสองตัวนี้จะมีความต่างกัน เพราะว่ารุ่น custom เนี่ยเขาจะมีการแตกต่างการออกแบบการผลิตที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดา เห็นไหมว่า รุ่นธรรมดามันจะมนกลมอย่างเงี้ย แต่รุ่น custom เขาจะดูเป็นลายชัดเจนนะครับว่ามันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ก็นี้ก็เป็นมีดขุนดง custom นะครับที่ ไม่ค่อยได้เจอแล้วไม่ค่อยเห็นแล้วในปัจจุบันนะผมคิดว่าน่าจะไม่กลับมาผลิตแล้วนะครับในทั้ง2โฉมเลยนะซึ่งถ้าใครเป็นนักล่าสะสมมีดเก่าหรือว่าชื่นชอบ KRM Performance เองผมคิดว่าน่าจะ มีโอกาสจะจับไว้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้ก็สามารถที่จะ ล่าไว้ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ขุนดงไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเองเนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับ มันยังไงเขาเรียกว่าผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดหมดแบบหมดเร็วมากหมดจนแบบโอ้โหจะหมดอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับคราวนี้ท้ายคลิปผมจะเทียบกับขุนดงรุ่นปัจจุบันบ้างนะครับซึ่ง หน้าตาเขาก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเห็นไหมว่ารุ่นใหม่เขาก็จะดูทันสมัยขึ้นใบก็จะเหลี่ยมชัดเจนขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะนี่ลองดู นะครับก็แล้วแต่ชอบนะส่วนตัวผมมีตัวนี้อยู่นะครับก็ไม่คิดจะขายนะครับเพราะมันหาไม่ได้แล้วแต่ว่ารุ่นใหม่ๆที่มีมาผมก็จะซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยผมชอบรุ่นใหม่มากกว่าแต่บางคนเขาก็ชอบรุ่นเก่ามากกว่าอย่างเช่นช่องพี่คลาสนะครับมีดและขวานนะพี่เขาบอกว่าเขาชอบรุ่นเก่ามากกว่าเขารู้สึกว่ามันถึกมันคลาสสิกอะไรแบบนี้ด้ามนี้ผมก็ไปขัดเพิ่มเองนะครับขัดให้มันมนให้มันเรียบขึ้นประมาณนี้ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้ามเดิมๆยังไม่ได้ขัดอะไรนะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะดูรีวิวย้อนหลัง KRM Performance ใน playlist ได้ search ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อได้คอมเมนต์ไลค์แชร์ได้นะครับขอแค่สุภาพไม่กวนตีนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี HEBI RAIDEN out.